ครับพี่น้อง ผักพายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ผมกะมันจริงๆ มีต้นเดียวนะครับพี่น้อง ต้นใหญ่ๆ ต้นเดียว แต่ว่ามันเริ่มแตกแล้ว มันเริ่มแตกตาดอกใหม่ ปลูกใหม่กะ ผมก็ขยับขยายค่อยปลูกออกไปเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คนมักปลูกพี่น้อง บรรยากาศเช้าๆ ครับพี่น้อง เห็นพืชเขียวขจีก็ดีอกดีใจ งามในอกในใจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ ผักพายนะครับ เฮ็ดบ่อเล็กๆ พี่น้อง ตัวนี้บ่อผักขะแยงนะครับ ผมเอาผักขะแยงออก ผมก็ทดลองปลูกผักพายเบิ่ง ผักพายเบิ่งนะครับ นี่ครับ ปลูกอยู่ปลูกกินครับพี่น้องนะครับ นั่นนี่นะครับ เฮากะปลูกอยู่ปลูกกินครับ นี่เบิ่งนะครับ นี่พายพี่น้องนะครับ ต้นงามงามพี่น้อง เดี๋ยวต่อไปผมจะปลูกผักกระบวงผักหยังไปนำพี่น้องเนาะนะครับ เอาความสุขมาฝากพี่ฝากน้องเฮาเด้อครับ ครับผม สุผู้สุคน ผักพายบ้านเฮาครับ นี่ครับ กำลังงาม